สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผักกาดขาวน้ำมันหอยกันครับ เดี๋ยววันนี้มันก็จะมีเป็นผักกาดขาวครับ อันนี้เราเตรียมผักกาดขาวกันเลยนะครับนำมาล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนเลยนะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำผักกาดขาวที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้นำมาลวกในน้ำเดือดเลยนะครับ ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้ว ผักลงไปลวกได้เลยครับ ระดับความสุกของผักกาดขาวเนี่ยครับก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ใครชอบผักกาดขาวที่นุ่มมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าเกิดชอบแบบนุ่มๆหน่อยก็ลวกนานหน่อยครับ แต่ใครชอบแบบกรอบก็ลวกแค่แป๊บเดียวก็พอครับ นี่มันจะลวกให้ออกนุ่มนิดนึงครับ เพราะว่าทานกับผู้สูงอายุนะ จะได้ทานได้ง่ายๆครับต้มไปเรื่อยๆกันเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเตรียมเป็นน้ำเย็นไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะ เอาไว้สำหรับน็อกผักกาดขาวที่เราลวกแล้วครับ จะช่วยทำให้ผักกาดขาวเราสีเขียวสวยสดดูน่ารับประทานครับ เนี่ยนี่ผมต้มมาขนาดนี้ใช้ได้แล้วครับ ได้ความนุ่มแบบที่ผมต้องการและปิดเตาได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ นำผักกาดขาวครับ มาน็อกกับ น้ำที่เราใส่น้ำแข็งเลยนะครับ นี่เป็นเทคนิคเลยครับ เราจะได้ผักกาดขาวที่สีเขียวสวยสด แล้วก็ยังได้ความสุกแบบที่เราต้องการด้วยครับ จมน้ำเลย นี่พักให้เขาเย็นสนิทดีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำผักกาดขาวครับมาจัดเรียงใส่จานที่เราจะเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่ให้เราสะเด็ดน้ำให้ดีนะครับ บีบน้ำออกให้หมาดๆเลยครับ เสร็จแล้วเวลาจะเสิร์ฟครับ ถ้าเกิดใครต้องการตัดให้เป็นท่อนสั้นๆแบบทานง่ายๆครับ ก็ให้เราตัดเตรียมไว้เลยนะครับ อย่างวันนี้จะหั่นแค่ครึ่งเดียวพอครับ แค่นี้ก็พร้อมนะครับ อันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ นี้นำมาสับละเอียดรอไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็กระเทียมเจียวครับ นี่เปิดเตานำกระเทียมลงไปเจียวได้เลยครับ เราเจียวกระเทียมตั้งแต่ตอนที่น้ำมันไม่ร้อนได้เลยนะครับ นี่ก็ผมใช้เป็นน้ำมันหมูครับวันนี้ แล้วให้เราเติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยครับ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับเลยครับ จะทำให้กระเทียมเจียวของเรามีรสชาติที่อร่อย แล้วก็มีความกรอบที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ เวลาที่เราเจียวกระเทียมครับ ให้เราเจียวด้วยไฟกลางๆพอนะครับ คอยหมั่นคนด้วยนะ เราเจียวเพื่อให้กระเทียมเขาเหลืองกรอบทั่วกันครับ ถ้าเกิดเราไม่คนเลยกระเทียมไม่อยู่ขอบๆเนี่ยมันร้อนมากกว่าก็จะเหลืองเข้มก่อนครับ เจียวให้แค่พอเหลืองนะครับ อย่าให้ไหม้นะ เดี๋ยวมันขมแล้วไม่อร่อยเลยนะครับ อย่างเมนูผักกาดขาวน้ำมันหอยนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆครับ หน้าตาสวยงามดูน่ารับประทานและที่สำคัญคือเด็กๆชอบด้วยครับ ว่าผักกาดขาวจะนุ่มอร่อยทานกับน้ำมันหอยที่หอมๆรสชาติกลมกล่อมนี่อร่อยเด็ดเลยครับ ทานกับข้าวสวยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเมนูทานกับข้าวต้มกุ้ยนี่ก็เข้ากันดีเลยครับ เทคนิคสำคัญเลยนะครับ เวลาที่เราเจียวกระเทียมเนี่ยครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ กระเทียมเขาจะเริ่มออกสีเหลืองนี่ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องรอจนกระทั่งเหลืองแบบที่เราต้องการนะครับ ว่าเกิดอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวกระเทียมเขาจะสะสมความร้อนอยู่ กว่าจะคลายความร้อนก็จะทำให้กระเทียมเขาเหลืองเข้มเกินไป แล้วก็รสชาติจะติดขมครับ เดี๋ยวทานไม่อร่อยเลยครับ คอยสังเกตดูเอานะครับ เจียวให้แค่เริ่มออกสีเหลืองๆหน่อยๆก็พอแล้วครับ แล้วก็ นำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้กระเทียมเจียวผมก็ได้ที่แล้ว สังเกตดูนะ ออกสีเหลืองหน่อยๆแค่นี้พอแล้วครับ ปิดเตาได้เลยครับ แล้วก็ให้ นำออกมาสะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ เดี๋ยวความร้อนที่สะสมอยู่เขาจะทำให้กระเทียมเขาเหลืองจนได้ที่พอดีครับ ครับ เกลี่ยๆให้เขาคลายความร้อนสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้กระเทียมที่เหลืองหอมกรอบเลยครับ สะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะ แล้วก็กระทะใบเดิมเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดเตาได้เลยนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะ นี้เราผัดน้ำมันหอยกับเครื่องปรุงของเราครับ ให้โดนกระทะน้ำมันร้อนๆสักครู่นะครับ เพื่อให้ตัวซอสเขามีความหอมกระทะขึ้นมาครับ เนี่ยครับ พอซอสออกกลิ่นหอมดีก็ใช้ได้ครับ ให้เราเติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ ปริมาณน้ำนี่กะเอาได้เลยนะครับ ให้เราสังเกตความข้นหนืดของตัวซอสครับ ถ้าเกิดเราไม่ผสมน้ำเลยอะซอสหอยของเรามันจะเข้มข้นเกินไปครับ เวลาทานกับผักมันก็จะรสจัดเกิน แล้วก็จะข้นเกินเลยครับ เติมน้ำแล้วก็ผัดให้ซอสกลับมาเดือดดีอีกครั้งนึงนะครับ ใส่น้ำประมาณนี้พอละ อืม หอมมากครับซอสหอยของเรา พอเดือดได้ที่แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ ระวังร้อนนะ อืม โอเคเลย หอมกลมกล่อมครับ รสชาติกำลังดี อย่าให้ออกเค็มโดดเกินไปนะครับ ให้มีรสหวานมาตัดนิดนึงนะครับ ทุกอย่างได้ที่ก็ปิดเตาได้เลยครับ นี่เลย ได้ซอสหอยหอมๆนะครับ อันนี้นำไปราดกับผักกาดขาวที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำซอสหอยที่เราผัดหอมๆครับ มาราดกับ ผักกาดขาวได้เลยครับ อืม สิ แค่นี้ก็น่ารับประทานสุดๆแล้วครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวแบบเหลืองๆกรอบๆครับเนี่ยเห็นไหม กระเทียมก็จะเหลืองกรอบแบบพอดีเลยครับ โรยปริมาณนี้ตามความชอบเลยครับ มากน้อยแค่ไหน เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักกาดขาวน้ำมันหอยครับ ผักกาดขาวนุ่มๆกรอบๆครับ ทานกับซอสน้ำมันหอยฉ่ำๆกระเทียมเจียวหอมๆนี้ อร่อยเข้ากันลงตัวสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ อืม สิ น่าทานมากครับผักกาดขาวก็ยังสีเขียวสวยสดอยู่น่าทานสุดๆเลยครับ ลองชิมดูนะ ผักกาดขาวที่เราลวกไว้ครับได้ทั้งสีที่สวยสดแล้วก็ยังได้ความกรอบอร่อยแบบที่ผมต้องการเลยครับทานคู่กับซอสน้ำมันหอยที่เราผัดหอมๆนี่อร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูกับข้าวที่ทำได้ง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยลงตัวเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ